พร้อมนะคะ อ่ะอ่ะเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนบอกว่าเห็นพี่พี่เบิร์ดยังอยู่
คือคือต้องบอกคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่นะฮะ ทุกท่าน คือความเชื่อนะ เราเราไม่ดราม่ากันนะมันคือสิ่งที่เราเชื่อนะครับ คือตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เราเสร็จงานปั๊บเราก็จะไปนั่งพี่ตรงพี่แจ๋วจะนั่งที่บ้านทุกคืนแล้วสิ่งที่เรา จะทำทุกคนคือโทรหาพี่นวล คือพี่นวลคือพี่ พี่คนนี้ พี่นวล แล้วจะถามว่าพี่เบิร์ดอยู่ไหนพี่นวลเนี่ยคือ พี่นวลคือคนที่สื่อให้เราได้ พี่นวลคือคนที่สื่อให้เราได้นะครับ ใครไม่เชื่อผมไม่ได้ว่านะครับอันนี้พูดก่อนเลยนะครับนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ดราม่ากับพี่นวลนะผมขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับ คือ ผมจะถามว่าพี่นวลพี่เบิร์ดอยู่ไหนตอนนี้วันแรก เอาวันนี้เลยกันเมื่อคืนเลยเอาเมื่อคืนผมไม่ไม่ไม่ยืดเยื้อเมื่อคืนนี้ พอถามพี่นวลพี่เบิร์ดอยู่ไหนพี่นวลบอกว่า อยู่ที่วัด อยู่ อยู่ที่วัด แล้วจะจะต้องทำยังไงพี่นวลอธิบายต่อ ให้พี่นวลอธิบายแต่พี่พี่แจ๋วต่อเพราะ
นวล นวลนวลอธิบายว่าเหตุการณ์เป็นยังไงเวลาเราสามารถสื่อคุยกับโรเบิร์ตได้
เดี๋ยวบอกเนี่ยบอก
ก็คือ พอบอลโทรมาใช่ไหมคะพอบอลโทรมาบอกว่าพี่โรเบิร์ตอยู่ที่ไหนพี่โรเบิร์ตไม่ได้อยู่ที่บ้านนะพี่โรเบิร์ตอยู่ที่วัด
ใช่
อ้าวทำไมอยู่ที่วัดล่ะพี่แกเพิ่งรู้ว่าแกตายแล้วจิตแกแตกแล้วแกกลับไม่ได้แล้วแกก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วแกก็ยืนล้วงกระเป๋ากางเกงยีนก็เลยถามบอลว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาแล้วเหรอ
ใช่
พอพี่นวลบอกว่า ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาเหรอเขาเขาอยู่ในคือกางเกงยีน อยู่ในกางเกงยีนซึ่งพี่แจ๋วมาทำให้พี่แจ๋วเอาอะไรมาถวายครับ
อ่ากางเกงยีนกับเสื้อขาวตัวเนี้ยค่ะตัวที่ใส่ในรูปอ่ะแล้วก็มีเสื้อเสื้อเสื้อคลุมของเขาที่เขาชอบอ่าเสื้อคลุมสีขาวที่เขาชอบก็เอามาทำให้ตอนห้าโมงครึ่ง แต่พี่นวลเขาไม่รู้ไม่รู้ว่าเราทำมาแล้ว
อืมพี่นวลยังบอกเลยว่าเนี่ยเขาใส่เสื้อตัวในรูปเนี้ย อืม
เห็นว่าภาพที่เห็นคือเขายัง
ใช่ค่ะมันใช่ค่ะเขาเขาจะยืนอยู่ตรงนี้ยืนเสร็จแล้วเขาก็จะเอามือล้วงกระเป๋าแล้วเขาก็แบบเขาร้องไห้เขากลัว
ห่วง
ซ้ายขวาไม่เห็นใครเลยเขาบอกว่าทำไมทุกคนทิ้งเขาแล้วทีนี้พอเขามารู้อีกทีคือเขาจิตคือเขาแตกแล้วเขามารู้ว่าเขาเสียแล้วไงคะแล้วทีนี้เขากลับบ้านไม่ถูกจะกลับยังไงคือทุกคนกลับหมดแล้ว ค่ะ
แล้วตอนนี้ตอนนี้เขาเขาดีขึ้นหรือยังว่าเออตอนนี้เขารู้สึกแล้วว่าเขาเป็นอะไรเงี้ย
รู้สึกแล้วค่ะ
เขารู้สึกแล้วแล้วเขาพูดว่าไงบ้างว่า
เขารู้สึกแล้ว
กับพวกเราอะความรู้สึกกับพวกเราอะไรเงี้ย
ความรู้สึกเขาก็บอกว่าขอบคุณขอบคุณทุกๆอย่างขอบคุณที่ทำให้วันนี้เขาไม่คิดว่าทุกคนจะให้ความสนใจและรักเขาขนาดนี้ เขาขอบคุณน้องบอลแล้วเขาก็รักภรรยาของเขามากและก็รักรักเพื่อนเขาคือกระลอกเชิญยิ้มคือรักมากคือสองคนนี้คือเขาจะอยู่ด้วยกันเขาจะรักกันมากเลยค่ะเขาจะบอกตลอด
แล้วอย่างวันนี้
ถามว่าก็ห่วงอะไรไหมคะคือในในความ
อย่างเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ที่คือที่ที่
ใน
ที่ยุ้ยที่ยุ้ยได้คุยกับพี่นวลนะฮะ ที่พูดมาคือคำพูดพ่อหมดเลยที่พี่พี่นวลสื่อให้ยังไงลูกที่พี่พี่ยุ้ยถามพี่นวล
ค่ะเมื่อเมื่อคืนนี้ก็อยู่ด้วยนะคะ ก็เลยให้น้านวลเนี่ยค่ะ ถามพ่อว่าพ่อมีอะไรจะบอกเราอีกไหมครั้งสุดท้ายมีอะไรจะบอกอีกไหมแล้วก็ขอโทษพ่อด้วยที่ตลอดเวลาหนูขี้น้อยใจ แล้วน้านวลเขาก็บอกว่าพ่อบอกว่าไม่เป็นไรหรอกลูก เรื่องมันผ่านไปแล้ว แล้วแบบคือมันเป็นคำพูดที่แบบ ถ้าเราพูดอย่างเงี้ยกับพ่ออะชอบบอกพ่อว่าขอโทษนะที่หนูน้อยใจ พ่อก็จะพูดแบบนี้ ทุกคำเลยอะค่ะ ก็เลยแบบไม่น่าเชื่อว่าน้านวลเขามันเป็นเรื่องจริงอะแล้วทีนี้ก็เลยลองถามว่าแล้วน้องใหม่ล่ะพ่อ พ่อเป็นห่วงอะไรน้องใหม่ไหม น้านวลเขาก็บอกว่า พ่อบอกว่า อย่าทำตัวเป็นเด็ก อย่าดื้อ มันก็คือคำที่พ่อพูดเลยอะค่ะ พ่อจะบอกตลอดว่าน้องใหม่อะชอบทำตัวเป็นเด็ก มันตรงทุกคำเลยอะค่ะ
เห็นว่าพี่ลอกก็เจอ
ใช่ครับ เจอมา เคาะประตูเคาะประตูลิฟต์แล้วก็มา ลิฟต์เปิดแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดแล้วปิดตอนนั้นผมอยู่กับแม่บ้านเนี่ยไปรายการคุยแซ่บโชว์มา เนี่ยครับ
ตึกแกรมมี่อ่ะ
ใช่ใช่ที่ตึกแกรมมี่ใช่
แล้วในใจพี่เล่ากลัวไหมคะหรือว่า
คือถ้าเป็นคนอื่นกลัวนะแต่กับเบิร์ดนี่มีความรู้สึกแบบว่า เขาเป็นครอบครัวเราแล้วเขาคือตอนอยู่เขาก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรอยู่แล้วเขาก็เป็นคนที่น่ารักมันก็จะสนุกสนานคือเวลาเวลาตายไปสำหรับเบิร์ดเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติอ่ะอย่างบอลก็เป็นคนที่กลัวมากแต่บอลก็ ไปเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวตรงนี้พี่เบิร์ดนั่งเขาก็เรียกกลับไปด้วย ทั้งที่บอลก็เป็นคนกลัวผมก็เป็นคนกลัวผมเนี่ยขนาดเดินจากข้างบนลงข้างล่างบ้านผมเองอะผมยังต้องห้อยพระเลย แต่สำหรับเบิร์ดเราไม่มีความรู้สึกว่ากลัวฮะเราเออเรารักเขาเพราะว่าเรารักเขามากกว่า
พี่นวลจ๋าแล้วไอ้ประเด็นดราม่าของครอบครัว ระหว่างครอบครัวเนี่ยที่พี่เบิร์ดเขาสื่อสารมาไหมคะ
พี่เบิร์ดเขาบอกว่าทุกอย่างน่ะเขาพูดกับน้องบอลไว้หมดแล้วตั้งแต่ครั้งแรกและเขาก็เชื่อใจในสิ่งที่เขาพูดทุกอย่างและเขาก็มั่นใจว่าผู้ชายคนนี้เขาฝากชีวิตภรรยาของเขาไว้ได้โดยที่เขานอนตายตาหลับแล้วทีนี้ แรกๆเขาบอกว่าเขาห่วงและเขาก็ขอโทษที่พูดเมื่อคืนเขาบอกว่า เขาขอโทษเขาขอโทษแทนญาติเขาที่ที่พูดจาไปแบบนั้นผมไม่รู้ว่าผมจะลุกขึ้นมาแก้ไขได้แบบไหนเขาพูดแบบนี้ค่ะ
วันนี้พี่เบิร์ดมาไหมคะ
พี่เบิร์ดก็มาค่ะ
อยู่ตรงไหนคะตอนนี้
พี่เบิร์ดก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
คืออันนี้ต้องพูดก่อนนะว่า แล้วแต่ท่าน
เป็นความเชื่อของ
คือความ
คือเป็น
ส่วนบุคคล
เชื่อแ
ความ
แล้วกัน
ต่ถามว่าผม
เชื่อนะคะ
ผมเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายแต่ผมเชื่อพี่นวลผมพูดเลย นะครับและผมเชื่อว่า พี่นวลเป็นของจริง นะครับผมพูดเลย ถามว่าอยู่ตรงนี้คนอาจจะเฮ้ยเพราะผมเข้าใจว่าต่างคนต่างความคิด
คนไม่เห็นก็มี
คนไม่เห็นก็มีแต่พี่นวลคือ สื่อกับองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณได้และหลายเรื่องที่ทำไมเราถึงเชื่อพี่นวล ทำไมต้องเป็นพี่นวล ซึ่งคนอื่นมีเยอะแยะทำไมเราต้องเป็นพี่นวล เพราะเราเชื่อมั่นในตัวพี่นวล และมันคือเรื่องจริงหลายๆเรื่อง
งั้นพี่นวลลองให้ลองสื่อสารกับพี่เบิร์ดตอนนี้ ให้พี่เบิร์ดพูดอะไรกับสื่อ
สื่อสารตอนนี้ เออ
หน่อย
ผ่านสื่อไปตอนนี้เลยไหมคะ
แฟนหรือแฟนๆที่เขาแบบ
เออ
เออตอนนี้สื่อสารกับเบิร์ด
ลองลองสื่อสารนิดนึงว่าพี่เบิร์ดอยากจะบอกอะไรกับสื่อไหมคะอยู่ต่อหน้าสื่อตรงนี้แล้ว
เขาก็บอกว่าเขาขอบคุณขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆช่องผมไม่คิดว่าผมจะได้ได้ติดตามผมขนาดนี้ผมไม่คิดว่าทุกคนจะรักผมขนาดนี้รักรักครอบครัวผมและรักวงการของครอบครัวของตลกของผมผมขอบคุณผมไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาขอบคุณได้ตัวผมเองผมกราบขอบคุณทุกๆช่องทุกๆรายการ
ก็ก็แบบว่าถามว่า คือท่านดูแล้วท่านพิจารณานะอย่าลามดราม่ากันนะครับ
อืม
อย่างนวลเนี่ย คือแบบแบบ ผมเชื่อคนหนึ่ง เพราะว่ากระรอกเอาไอ้ไข่มาครั้งแรก แล้วก็กระรอกไม่ได้เชิญไอ้ไข่เข้าบ้าน แล้วก็นวลเนี่ยเป็นโทรเขาเป็นเพื่อนกับกระรอกเป็นเพื่อนกันนานมากแล้วก็นวลก็โทรบอกกระรอกว่ามึงไปเอาเด็กที่ไหนมาเด็กมันนั่งหน้าบ้านมึงร้องไห้เข้าบ้านไม่ได้กระรอกก็เลยบอกว่าเออโอ้กูไปเอาไอ้ไข่มาทีนี้เดี๋ยวเบิร์ดไปจุดธูปบอกมันพอเสร็จแล้วปุ๊บกระรอกก็จุดธูปแล้วก็โทรมาถามนวลนวลบอกว่าเข้าบ้านได้แล้วแล้วมันทำอย่างนี้ด้วย
กระต่ายขาเดียวเข้าบ้านไป
อ่าเข้าบ้านไป
เพราะเพราะที่อ่ะแล้วคือแล้วถามว่า ตะข่ายอยู่ไหน ที่พี่รอถามว่าตอนนี้ตะข่ายอยู่ไหน
อ่า
อ่า
แล้วคือวันนั้นยูอยู่ด้วย
ใช่ก็คือวันคือวันคือคือ
อ่ะ ยูอยู่ด้วย
คือพอนวลทักมาเสร็จผมก็กลับมาบ้านใช่ไหมฮะกลับมาบ้านเสร็จผมก็มาเล่าให้แฟนฟังแล้วแฟนวันจังหวะยูยูริแฟนบอลไปนั่งอยู่ที่บ้านพอดี
อ่า แล้วจอดรถอยู่
แล้วนวลก็บอกว่าตอนนี้เด็กคนนั้นอยู่หน้าบ้านอยู่ตรงรถคันสีขาวซึ่งนวลก็ไม่รู้หรอกว่ารถว่าเป็นรถใครแล้วมีรถจอดอยู่ตรงไหน ใช่ไหมฮะบอกนั่งอยู่รถคันสีขาวอยู่ก็บอกเฮียนั่นหน้ารถหน้าหน้ารถหนูนะเฮียแล้วแล้วยังไงอะตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่าผมก็เลยสื่อกับนวลไงโทรถามนวลเลยนวลตอนนี้เด็กยังอยู่ยังอยู่เปล่าเขาบอกยังนั่งอยู่นวลถามหน่อยเดี๋ยวว่าเขาชื่ออะไร นวลก็สื่อเสร็จแล้วก็บอกว่า ตอนแรกมันบอกว่าใครใคร นวลบอกเออนวลบอกที่แรกเลยบอกว่า ลอกเคยทำแท้งเปล่าเคยไปที่ใต้มาเปล่าบอกสำเนียงมันแปลกๆว่าแต่นวลนั้นไม่รู้จักเรื่องไข่เพราะนวลเป็นคนอีสานใช่ไหมฮะมันก็บอกว่าชื่อใครใครนวลก็บอกรู้แล้วว่าใครเราเป็นใคร เขาก็ยังบอกใครใครจนนวลโมโหนวลบอกว่ากูรู้แล้วกูจะไปบอกพ่อมึงว่ามึงเป็นใคร เขาก็บอกให้ดูปากใช่ไหมแล้วเขาบอกใครใครหนูชื่อไข่เหรอเขาบอกชื่อไข่แฟนผมก็ตกใจเพราะเราเปิดลำโพงคุยกันนะที่รักที่รักเอาไข่เข้าบ้านนะที่รักจุดธูปอ่ะไม่ได้จุด นวลบอกให้จุดธูปบอกเลยพอจุดธูปบอกอะไรเสร็จปุ๊บพอผมปักธูปเสร็จเชิญเขาเข้าบ้านเสร็จนวลโทรมาพอดีเลยบอกว่า ไอ้นูนเขาเรียกว่าไอ้นูนนั้นไอ้นูนเองเชิญไข่เข้าบ้านเลยใช่ป่ะบอก รู้ได้ไงบอกเนี่ยก็มันหันมาเนี่ยทำมือแล้วก็ bye bye แล้วก็ต่ายขาเดียวยิ้มเข้าบ้านไป เนี่ยครับ
อ่ะมาวันนี้พี่บอลสบายใจหรือยังคะแบบ
ทางหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เคลียร์ไป
สบายใจมากสบายใจมากแต่ก็รู้สึกยังเศร้าใจอยู่ว่าที่เมื่อวานพอคุยให้พี่นวลสื่อแล้วเขา เขายังนั่งร้องไห้ยังยัง ยังยังเหมือนว่าเขายังรับตัวเองไม่ได้ที่เขาเสีย อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าสงสารเขาอะ สงสารเขาอะว่า ต่อจากนี้เขาจะไปเจออะไรต่อ ต่อจากนี้เขาไม่มีพวกเราแล้วเขาจะไปยังไงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เราไปดูแลเขาไม่ได้แล้วนะ พี่จะต้องเผชิญอะไรเยอะแยะ อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นห่วง เป็นห่วงเขาแค่นั้นเองแต่ว่ามันก็คือ มันก็ได้แค่เป็นห่วงครับนะครับถ้าพี่ พี่อยู่ไหนก็แล้วแต่ให้รู้ว่า วันที่ยี่สิบเจ็ดเรากับพี่จะต้อง จากกันไปโดยที่เหลือแต่ความทรงจำแล้ว อยากให้พี่ ไปให้สบายผมเคลียร์ให้พี่จบทุกอย่าง จบทุกอย่าง จริงๆนะถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับขอให้พี่ไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปสู่ ข้างบนนะครับแล้วมองดูแลลูกเมียพี่นะครับแล้วก็คอยมาปกป้องคุ้มครองพวกเราขอให้วันที่ยี่สิบเจ็ดงานของพี่ราบรื่นไปด้วยดีนะพี่เบิร์ดนะขอเลยขอเพราะงานพี่มันจะใหญ่และสวยงามมาก
ขออย่าให้ฝนตกอย่างเดียว
เออขอละกันขอ
เพราะเมนสวยมากเลย
ขอละกันคุณจะตกวันไหนผมไม่ว่าหรอกวันที่ยี่สิบเจ็ดผมขอวันเดียวนะครับถ้าพี่เบิร์ดมีบุญจริงนะผมขอให้เขาเถอะนะผมไม่รู้ว่าจะเป็นพายุเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่กำลังมาอยู่นะผมขอให้